นี่เป็นเว็บเกี่ยวกับ cafe นะคะ ฟังก์ชันที่เราทำเนาะก็คือเราสามารถจะเชื่อมโยงนะคะ เว็บไซต์ให้ไปถึงโซเชียลมีเดียของลูกค้าได้นะคะ อย่างนี้เป็น Facebook ถ้าเราคลิกเข้าไปเนาะก็จะไปปรากฏเป็นหน้า Facebook Page ของลูกค้าได้เลยนะคะนะหรือว่าถ้าโทรนะคะ การโทรเนี่ยก็สามารถ กดแล้วก็ โทรศัพท์จากมือถือได้เลย ไม่ต้องมากดเบอร์ อย่างตรงนี้เมื่อก่อนเราต้องพิมพ์ว่าเบอร์โทรอะไรลงไปใช่ไหมแต่นี้ อันนี้มันเป็นตัวอย่างใน PC มันเลยโทรไม่ได้ แต่ถ้ากดจากมือถือปุ๊บ มันจะไปขึ้นหน้าที่เป็นแป้นหน้าจอโทร แล้วก็เราก็กดโทรได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้เป็นสำรองที่นั่งเราก็ใส่เป็นเบอร์โทรให้นะคะ เมนูอาหารนี้เราทำเป็น jump link นะ เดี๋ยวนี้เว็บไซต์ไม่จำเป็นต้องมีหลาย ๆ หน้าหลาย ๆ เมนูแล้วนะคะ ก็จะนิยมทำเป็น sale page ก็คือลูกค้าเนี่ยไม่ต้องคลิกไปคลิกมาจบในหน้าเดียว แต่จัมคือกระโดดไปส่วนที่สำคัญได้ อย่างนี้คือเลือกเมนูอาหารปุ๊บนะคะ กระโดดมาที่เมนูได้เลย ถ้ากลัวมองไม่เห็นนะ คลิกปุ๊บภาพใหญ่ก็จะขึ้นมานะคะ ส่วนอื่นๆนี่เราก็ทำให้น่าสนใจ อย่างเช่นเราทำเป็นภาพสไลด์นะคะ ให้มันเปลี่ยนเป็นเมนูต่างๆได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของเนื้อหานะ ว่า เวลาทำการเป็นยังไงนะคะ แล้วก็แผนที่เนี่ยก็คือกดเพื่อดูแผนที่ได้เลยนะคะ ซูมก็ได้นะคะ ต่อไปลูกค้าโทรมาถามทาง ทักมาถามทางก็ส่งเว็บไซต์ไปดูว่าตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งให้มีความสวยงามนะคะ เป็น เขาเรียกอะไรเหมือน DNA ที่เขาอยากจะสื่อสารกับลูกค้านะคะ แล้วก็ testimonial เนาะว่าคนที่มาทานแล้วเขาว่ามันดียังไงนะคะ ช่วยทำให้แบรนด์ของเราดูน่าเชื่อถือน่าสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าคุณมี เหมือนกับสื่อต่างๆนะที่มาสัมภาษณ์หรือว่าพูดแทนเราไม่ใช่แค่เราคนเดียวเป็นคนพูดว่าฉันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ แต่ว่ามีสื่อต่างๆเนี่ยมาสัมภาษณ์คุณไปลงนะคะ ก็เอาตัวนี้แหละมาเป็นตัว testimonial อีกแบบนึงได้นะคะ ที่ทำให้คนรู้สึกว่าโอ้ที่นี่แบบ มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ยุคนี้ก็คือการติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะแล้วก็สามารถจะใส่เข้าไปในเว็บของเราได้ โดยที่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเพียงแค่กดคลิกนะคะ ก็จะพาลิงก์ไป add ไลน์อันนี้ถ้าเป็นมือถือนะ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อของบัญชีไลน์อันนี้แล้วก็เขียนปุ่มว่าแบบ add ได้เลยนะคะ หรือคลิกไปที่ YouTube ไม่ต้องมานั่ง search หาใน YouTube นะ กดปุ่มปุ๊บก็พามาที่ Channel ของเราได้เลยนะคะ IG ก็เหมือนกันนะคะ ส่วนท้ายก็มักจะนิยมที่จะทำเป็นส่วนของ Contact Us เนาะว่าอยู่ที่ไหน แผนที่เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ ถ้าใครสนใจอยากทำเว็บไซต์เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่า Business ก็สามารถติดต่อเราได้นะคะ www.businessnub.com ค่ะ